อันนี้ที่เราเอา ผ้ายางนะคะ คลุมไว้ นี่ผ้าแบบนี้นะคะ คลุมไว้ มันก็จะเป็น สีขาวแบบนี้ค่ะ นี่ ยืดยืดเขียวเขียวขาวขาว ถ้าคลุมนานกว่านี้ก็คงขาวกว่านี้ค่ะ อันนี้คืออาทิตย์เดียวค่ะทุกคน เนาะ ขาวจั๊วะมาก เป็นแบบต้นอ่อนๆ นี่ ใครที่มีสวนหลังบ้านนะคะ หากระถางสีดำเงี้ย ถังสีดำทึบแสงคลุมน้องไว้นะคะ น้องจะขาวค่ะ นี่นะคะ สวยเชียว เอาไปล้างแช่เบกกิ้งโซดากรอบๆนะคะ รุ่นนี้กินกับส้มตำอร่อยค่ะทุกคน ถ้าใครกล้ากินสดนะ ฟันสิงโตนะคะ อันสีเขียวๆก็คืออยู่ข้างนอก อันนี้ก็คือผ้าดำคลุมค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะเอาไปล้าง ดีๆ กินกับส้มตำนะคะแช่น้ำเย็นๆนี่หืมกรอบค่ะทุกคน ไม่ขมด้วยนะ นี่ขาว ขายาวนะคะ ขาว ขายาวเพราะว่าน้องพยายาม ยืดตัวมารับแดดค่ะ เป็นต้นเดียวกันแต่ว่ามันแตกแหนงเนาะ แล้วมันขาวมาก เนี่ยอ่อนๆนะทุกคน อ่อนๆอ่อนๆ เราจะไม่เอาทั้งรากนะคะ เห็นมีคนบอกว่าเอาไปดองเป็นแบบดองเปรี้ยวแบบผักดองเนี้ยค่ะ ก็อร่อยแต่ยังไม่เคยลองนะคะ ใครเคยลองแล้วเล่าให้ฟังด้วยค่ะ นี่ นี่ อ่อนๆอ่อนๆเขียวๆอ่อนๆ โอ้โห งาม มีแต่ต้นเล็กๆเนาะ อันนี้ก็คือต้นฟันสิงโตหรือว่าผักฟันสิงโตนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Dandelion ค่ะ ลักษณะมันก็จะเป็นกาบใบอย่างนี้นะคะ รากเนี่ยจะมีความลึกมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะขุดตัดไปเนี่ยขาดตรงนี้นะคะ เขาก็จะงอกมาอีกทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นลักษณะที่ใกล้จะออกดอกแล้วเนาะ เนี่ยมันเป็นปมดอกออกมาแล้วนะคะ ก็คือคนแถวนี้เขาเห็นเขาก็จะมองว่ามันคือหญ้านะคะ มันคือวัชพืช แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผักที่สามารถกินได้นะคะ ถ้าเกิดมันต้นอ่อนๆเพิ่งเกิดมันก็จะ เอ่อ นำไปทำสลัดเนี่ยมันก็จะอร่อยนะคะทุกคน เนี่ยแบบเนี้ย คือประเทศนี้มันเป็นประเทศที่ฝนตกแฉะเนาะ เราก็จะเอาไปทำกินสุกนะทุกคน สำหรับรสชาตินะคะ ก็จะมีความขมนิดๆค่ะ สามารถเอาไปทำแกงขี้เหล็กได้นะคะ ใช้แทนขี้เหล็ก ก็จะมีขมอ่อนๆนะ สำหรับต้นสปริงแบบนี้ก็ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งนะทุกคน แต่ถ้าเลยช่วงสปริงแล้วดอกมันบานใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะต้องต้มน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำนะคะ เพราะว่ารสชาติของเขาจะมีความขมมากค่ะ นี่เนาะ ต้นผักฟันสิงโต นี่นะคะ นี่นะคะ จะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่แกงอ่อมนะคะ อร่อย ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ เห็นเหล่ามาดามหลายคนเขาทำคลิปเราก็เอ้ยมันอร่อยเหรอ มันกินได้เหรอ แต่พอเราลองแล้วเราติดใจเฉยเลยงงมาก นี่นะคะ ต้นฟันสิงโตจ้า ตรงกลางปุ่มตรงนี้ก็คือดอกนะทุกคน เนาะนี่นะคะ ใบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ อยู่ในสวน แต่ก็เป็นที่ที่เก็บแล้วสะอาดปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่านอกนั้นนะคะ เขตรอบนอกเนี่ย ก็จะเป็นขี้หมาหมดเลยค่ะ คนที่นี่ชอบจูงหมาแล้วก็เอามาขี้เรี่ยราดค่ะทุกคน เนาะ นี่ค่ะทุกคนดูความใหญ่ของกอมันนะคะ เดี๋ยวเราหลบให้แดดมันเข้าเนาะ จะได้เห็นชัดๆ นี่คือความใหญ่เนาะ ของกอเจ้าฟันสิงโต ลอกออกแบบนี้นะคะ ใบแก่ๆก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้ค่ะ นี่ ลอกเอาแต่ตรงกลางมันนะคะ มีหอยมีอะไรก็เอาออก ลอกออกลอกออก นี่ ตัดออกสวยนะคะ มีดอกแล้ว เดี๋ยวรสชาติก็จะ เริ่มขมนิดๆค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ลอกออกแบบนี้นะคะ เก็บในสวนมันก็จะไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะขุดทิ้งนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันกินได้ค่ะ เราก็เลยขุดแทบสูญพันธุ์เลยค่ะ ข้างนอกเยอะแต่ว่าเราไม่เสี่ยงนะคะ เพราะว่า คนที่นี่ชอบจูงหมาแล้วก็ มันก็จะถ่ายไปทั่วค่ะทุกคน นี่ นี่เราก็เอาไปล้างนะคะ ถ้าจะกินสลัดก็เลือกที่แห้งๆสะอาดๆก็ได้ค่ะ อันนี้ในสวนมันก็จะแบบ มีน้ำมีแฉะอะไรด้วยนะ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปค่ะ จะไปต้มทำแกงอ่อม ใบวิ่นหมดเลยค่ะ น่าจะโดนทากกินค่ะ ต้นนี้งามมาก อืม นี่นะคะ กาบข้างนอกเราก็ลอกออกนิดนึง ก็เน้นกินเฉพาะช่วงที่มันอ่อนๆนะคะ ดูมีดอกแล้วทุกคน ดอกเต็มเลย